เห็นครับเห็นครับ
เห็นไหมลูก โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค โอเคข้อ 7เนาะ เขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะรับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเอาออกเนาะ แต่อันนี้ต้องอยู่บนเงื่อนไขของกฎหมายแรงงานด้วย และกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์หรือว่าข้อบังคับด้วยบางองค์การบอกว่ารับเข้ามา3เดือนหากไม่ผ่านงานคุณก็ต้องออกไปอะไรแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ องค์การจะต้องดูแลนะคะ เอาใจใส่ให้ความปลอดภัยและสวัสดิการกับบุคลากรในองค์กรเนาะ แล้วก็จะต้อง เข้าใจว่าทรัพยากรมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันเนาะ ทั้งสภาพร่างกาย สภาพความสามารถนะโดยเฉพาะความคิด แล้วก็พวกสติปัญญาต่างๆเนี่ยต้องเหมือนกับ put the right man on the right job นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า ทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าเนี่ยมันสามารถพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆเนาะ หากเราฝึกฝนเขาอย่างตรงจุด หรือพัฒนาเขาอย่างตรงจุดเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของทรัพยากรมนุษย์ที่แตกต่างกับทรัพยากรอย่างอื่น เช่นเราพูดทรัพยากรน้ำเนี่ยมันอาจจะไม่มี characteristic ที่มันโดดเด่นขนาดทรัพยากรมนุษย์แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นทรัพยากรแบบพิเศษเลยจนต้องมีการจัดการทรัพยากรชนิดนี้ขึ้นมาในทุกๆการบริหารจัดการของธุรกิจ นะคะ จากความหมายแล้วก็จากที่เราดูลักษณะเด่นต่างๆเนี่ยเราสามารถมาสรุปเนาะได้ว่ามันคือการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันคือกลยุทธ์นะคะ ตลอดจนกระบวนการในการจัดการบุคลากรในองค์การหรือองค์กรเนาะตามมิติต่างๆ เพื่อให้บุคลากรสามารถดำเนินการตามหน้าที่นะคะของตนเองนะคะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะ รวมถึงการพัฒนาให้บุคลากรมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นเนาะ การปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งยืนนะคะ ยิ่งขึ้นนะคะ และเพื่อความสำเร็จขององค์กร นะคะ ที่เพิ่มขึ้น ตามลำดับไปนะคะ อันนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่า มันมี keyword หลักๆประมาณนี้นะคะ อย่าลืมว่าเรากลับไปย้อนดู definition นิดนึง แล้วตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่แล้วว่า keyword คืออะไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูต้องดูพอดีครูเปลี่ยนฟอนต์แล้วบางทีตัวเนี่ยตัวอัมมันจะหายไปเดี๋ยวครูไปปรับให้เนาะ แต่ว่าถ้าใครอ่านน่าจะอ่านกันพอเข้าใจนะคะ อันนี้ก็เป็นสำหรับเนาะ ครูสังเกตเห็นบางอันเวลาเอามาขึ้นในสไลด์ โอเคค่ะ เรามาดูขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนในการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์เนาะ มีหลายๆทฤษฎีหลากหลายทฤษฎีแตกต่างกันไปเนาะ แต่อันนี้จะเป็นของ Mr. Armstrong นะคะ เป็นของคนต่างชาติที่ใช้กันเยอะมากๆ แล้วก็ครูว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นขั้นตอนที่มันวนเป็นวงกลมที่เห็นภาพนะคะ ครูก็เลยอยากจะเอามาให้นักเรียนทุกคนดูนะคะ เริ่มแรกเลยคืออะไร เมื่อเราจะเปิดธุรกิจ เราก็ต้องคิดแล้วว่าเราต้องการทรัพยากรอะไรบ้างนะ หนึ่งในทรัพยากรที่เราต้องการก็คือทรัพยากรมนุษย์ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1คือการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ แค่วางแผนก่อนเลย จะเปิดร้านขายลูกชิ้นทอดหน้า โรงเรียนนายเรือ เราต้องมีอะไรบ้าง มีคนที่ไปซื้อ สมมุติเราเปิดไม่เอาเดี๋ยวอันนี้มันเล็กไป ต้องการเปิดร้านอาหารตามสั่งเงี้ยมันก็ต้องมีละมีคนจดออเดอร์มีคนผัดมีคนล้างจานเห็นไหมมันก็ต้องมีการวางแผนทรัพยากรมนุษย์แล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เล็กหรือใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะคะ เขาก็ต้องดูว่าในอนาคตที่เขาจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นยังไงเช่นเปิดแล้วหูขายดีมากต้องการเปิดอีก5สาขาใน5สาขาเนี้ย ต้องการทรัพยากรมนุษย์เพิ่มกี่คนสมมติสาขาแรกมี10คนการที่เปิดเพิ่มอีก4สาขาไม่อาจจะไม่ได้แปลว่าต้องการ40คนอาจจะต้องการแค่30 36คนก็ได้สาขาละ9คนแล้วคนที่เป็นหัวหน้าหลักในสาขาที่1อาจจะสามารถวิ่งดูทั้ง5สาขาได้ก็ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนเพื่อ ดูว่าทำอย่างไรให้เราใช้ประหยัดที่สุด กับประหยัดที่สุดแต่ได้ประสิทธิภาพที่มากที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นต้องมีการพยากรณ์ความต้องการและมีการวิเคราะห์งานอย่างที่เมื่อกี้ครูบอกว่าเปิดร้านอาหารตามสั่งร้านแรกมีคน10คนแต่1ในคน10คนนั้นเป็นคนที่จ่ายตลาดที่ตลาดคลองเตย การเปิดเพิ่มอีก4สาขาไม่ได้แปลว่าต้องมีคนจ่ายตลาดเพิ่มอีก4คนอาจจะเป็นคนเดิมก็ได้แต่เราต้องเปลี่ยนเป็นการอะไรเช่นสมัยก่อนเราซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เขาเราต้องเปลี่ยนไปซื้อรถเก๋งให้เขาเป็นรถที่เขาสามารถขนผักขนสัตว์ขนเนื้อสัตว์ได้เยอะขึ้นแบบนี้เนาะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนไปรถซื้อรถกระบะอย่างเงี้ยคือเราต้องมาวิเคราะห์งานว่าจริงๆแล้วหน้าที่เขามันเป็นหน้าที่แค่ตอนเช้าเขาไปตลาดแล้วทีเดียวเขาอาจจะซื้อให้มาสำหรับ5สาขาแล้วสามารถวิ่งขับรถส่งทุกสาขาเลยก็ได้นะคะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ ขั้นที่2ค่ะคือการจัดหานะคะบุคคลเข้าทำงานเนาะเมื่อไหร่เราวางแผนแล้วก็ต้องมีการสรรหานะคะ สรรหาคือยังไงเช่น ปากต่อปากปากเปล่าไปเนาะ มีการฝากกันเข้ามาทำงานมีการวงตามเว็บไซต์มีการวงลงเป็นกระดาษตามหน่วยงานต่างๆหรือมีการไปโพสต์ตามกระดานข่าวของมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนต่างๆเนาะ ซึ่งระบบมันมี2แบบระบบอุปถัมภ์คนรู้อยู่แล้วบางทีฝากกันเข้ามาเป็นลูกคนนี้ลูกคนนั้นหรือว่า รู้จักกันอย่างนี้เนาะหรือว่าระบบคุณธรรมก็คือมีการสอบสัมภาษณ์เข้ามามีการสอบคัดเลือกเข้ามาเนาะ เมื่อสรรหาแล้วเราก็ต้องมีการคัดเลือกนะคะคัดเลือกคืออะไรคัดเลือกคือเป็นขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์สอบข้อเขียนสังเกตทดสอบต่างๆอย่างเวลาพวกเราไปสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนเตรียมทหารอย่างเงี้ยก็เป็นการคัดเลือกเข้ามาโดยการผ่านทั้งการสอบทั้งทาง กายภาพและการทำข้อเขียนนะคะ เมื่อคนกลุ่มนี้เข้ามาเป็นพนักงานเป็นสมาชิกในองค์การของเราแล้วนะคะเราก็ต้องมีการฝึกอบรมและพัฒนาให้เขาถูกไหมคะ โดยที่เราก็ต้องเริ่มจากการมีการปฐมนิเทศหรือการให้คำแนะนำก่อนมาเลยโอ้สวัสดียินดีต้อนรับสู่บริษัทร้านข้าวมันไก่ครูออนะวันนี้นะเราจะมีการมาบอกนะว่าค่านิยมขององค์การเราคืออะไรนะพันธกิจเนาะสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเป้าหมายเดียวกันมีการอธิบายให้คำแนะนำเกี่ยวกับบริษัทให้เขาเข้าใจให้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทของเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์การของเรา นะคะ หลังจากนั้นก็ต้องมีการฝึกอบรมโดยการฝึกอบรมเนี่ยมันทำได้ทั้ง on the job training และ off the job training on the job ก็คือระหว่างในเวลาทำงานเนี่ย on เนาะทำระหว่างงานเลยนะคะ on the job ซึ่ง on the job ก็สามารถทำได้ทั้งการให้ลงมือทำเองหรือให้การทำการสังเกตคนที่ทำเป็นอยู่แล้ว Off the job อาจจะมีการส่งไปอบรมที่อื่น อบรมนอกเหนือจากเวลางานนะคะ ฝึกฝนด้วยตนเองนอกเวลางาน แล้วก็3คือมีการพัฒนาสายอาชีพเนาะ มีการพัฒนาทำให้เขาเนี่ยสามารถขึ้นไปอยู่ในระดับหรือเลเวลที่สูงขึ้น พัฒนาตนเองมากขึ้นสู่ไปนะคะ นี่เป็นขั้นที่3เนาะ ขั้นแรกคืออะไรวางแผน วางแผนเสร็จสรรหาจัดหาคัดเลือกเข้ามาเสร็จแล้วก็มาอบรมนะขั้น3แล้วเนาะ ขั้น4คือการบริหารค่าตอบแทนเนาะ ทุกคนทำงานอยากได้ค่าตอบแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอะไรก็ตามเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน สวัสดิการ วันหยุดเนาะ ความพึงพอใจหลายอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นต้องมีการประเมินค่างานเนาะ ซึ่งมันต้องสอดคล้องกับค่าครองชีพในที่นั้นๆเนาะ แล้วก็ต้องสอดคล้องกับกำลังความสามารถในการจ่ายขององค์การเราด้วยนะ สมมุติองค์กรเราเป็นองค์กรที่มีกำลังทรัพย์ในการจ่ายเท่านี้ เราก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการจ่ายมากเนาะ แล้วก็จะต้องยึดถึงหลักแรงจูงใจด้วยนะคะ ที่จะมาให้คนเข้ามาแป๊บนึงนะมีคนเข้าใหม่เหรอลูก 9:21แล้วนะครับ ใครเข้าใหม่คนสุดท้ายเนี่ย โอเคครับ โอเค โอเคเนาะ ก็จะมีเรื่องของหลักแรงจูงใจนะคะ ที่เราเคยพูดตั้งแต่คราวที่แล้วในยุค classical ที่อย่างเช่นแบบเริ่มมีการให้เป็น incentive เนาะ เป็นแบบอย่างเช่นทำมากได้มากอะไรแบบนี้น่าจะมีตรงนั้นเข้ามาด้วยนะคะ หรือมีการอย่างเช่นถ้าคุณสามารถพัฒนาตนเองได้1อย่าง คุณได้เพิ่มเดือนละ 1,000 อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่า ให้ค่าภาษานะคะ อันนี้มันเป็นลักษณะวิธีการบริหารค่าตอบแทนเนาะ ขั้นที่5คือการประเมินผลงานพนักงานเนาะ ก็คือเวลาที่เราพนักงานทำงานมาแล้วเนี่ย เรามีการบอกเขาแล้วใช่ไหม เรามีการแนะนำ orientation เขาแล้วว่าเขามีหน้าที่อะไร เราก็ต้องมีการประเมินผลงานโดยที่ส่วนใหญ่คนที่จะใช้คำว่า PMS หรือว่า Performance Management System คือระบบการบริหารจัดการ ปรับผลงานพนักงานเนาะ ซึ่งมันต้องมีความชัดเจนในสิ่งที่วัดและประเมินผล โดยที่สิ่งที่วัดและประเมินผลต้องถูกบอกพนักงานตั้งแต่ต้นปีหรือต้นการที่เขาเข้ามาในงานเรา สมมุติเราต้องการวัดบอกเขาว่า ใครมาสาย มาสาย 5 ครั้ง หักเงินเดือน 1% แบบเนี้ย มันต้องบอกตั้งแต่ต้น เราจะมาบอกตอนที่ปลายปีไม่ได้ ว่าเขาว่า ผมไม่เคยรู้เลยครับว่ามาสายไม่ได้ เขาจะมีสิทธิ์โต้แย้งเราทันที และในจดหมายกฎหมายแรงงานเนาะ ก็จะปกป้องลูกน้องเราพนักงานเรามากกว่าเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมีความชัดเจนเนาะ เราต้องไม่เอาเปรียบลูกน้อง แล้วก็ต้องทำยังไงก็ได้ที่มันชัดเจนที่ลูกน้องไม่สามารถเอาเปรียบบริษัทได้ด้วยเนาะ มันต้องแฟร์ๆกันทั้งสองฝ่าย ขั้นสุดท้ายคือการย้ายพนักงานหรือการแทนที่นะคะ อันนี้เนี่ยมันมีหลายแบบย้ายคือย้ายออกเขาลาออก ย้ายคือเราไม่ให้เขาอยู่ต่อ หรือย้ายคือย้ายไปอยู่ในแผนกอื่น หรือตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือตำแหน่งที่ต่ำลงเนาะแล้วการแทนที่คือหาเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินผล เขาต้องจำว่าการเข้าออกเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็พนักงานสามารถย้ายสายงานภายในองค์การได้ อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ โดยเฉพาะในองค์การใหญ่ๆ อย่างเช่น บริษัทปูน SCG ปตท อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติเลยที่เขามีการเขาเรียกว่า rotation หรือว่า reallocate งานนะคะ เป็นการย้ายกลุ่มเนาะ บางคนอาจจะอยาก คือกำลังจะต้องเขาเป็นคนที่มี potential ที่จะกลายไปเป็นผู้บริหารเนี่ยเขาก็ต้องไปเรียนรู้งานทุกแผนกเงี้ย ก็จะมีการ rotate 3 เดือนที 6 เดือนที 1 ปีทีแล้วแต่นะคะ โอเค 6 ขั้นตอนนี้นะคะ เป็น 6 ขั้นตอนที่ มันจะวนลูปเนาะ พอไปถึงขั้นตอนที่ 6 เสร็จใช่ไหมคะ สมมุติว่าต้องหาคนใหม่ก็กลับไปที่ขั้นตอนแรกวางแผนใหม่ อ๋อ ตอนนี้คนออกแบบนี้เนาะ เราต้องวางแผนรับคนยังไงนะ ไปเริ่มขั้นการ recruit ใหม่ เริ่มอย่างเงี้ย มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะ เป็นการวนลูปไปเรื่อยๆนะคะ เรื่องสุดท้ายของวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราเรียนยาวกันเลยนะคะ วันนี้เราเริ่มช้าแล้วนะ เดี๋ยวเราเริ่มสุดท้ายวันนี้ พอเราเรียนเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกเรื่อง งานกลุ่มนิดนึงนะคะ สภาพแวดล้อมของธุรกิจนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ business environment นะคะ หรือว่าสภาพแวดล้อมขององค์การก็ได้นะคะ มันคืออะไรเนาะ เรามาดูก่อนเลยทำไมเราต้องเข้าใจธุรกิจแล้วทำไมเราเป็นเจ้าของธุรกิจของเราแล้วเราอยู่แค่ใน กะลาของเราอยู่แค่ในบริษัทเราอยู่แค่ในอาณาจักรเราไม่พอเนาะ เพราะว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ มันมียุคโลกาภิวัตน์เนาะ globalization ที่เปลี่ยนแปลงเร็วนะคะ เนี่ยมีใครเข้ามาอีกลูกเอ้ย เข้าสายนะจ๊ะ โอเคกลับไปที่หน้านี้นะคะ มีการแล้วเขาก็บอกว่ามันมีเรื่องการค้าเสรีเนาะทำให้เราต้องมานั่งเข้าใจด้วยว่าเอ้ยถ้าเราสามารถเป็น partner กับใครทำให้เราเป็นยังไงได้บ้างเนาะ เขาบอกการมีข้อตกลงหรือข้อผูกพันต่างๆพวกสนธิสัญญาอะไรพวกนี้มันก็จะมีความเกี่ยวข้องว่าเราต้องเข้าใจสภาพแวดล้อมธุรกิจเราเนาะมันมีเรื่องการแข่งขันมีเรื่องสินค้าราคาที่ต่ำลงแบบเดี๋ยวนี้ มันบี้กันมากอะราคานะคะเพราะว่ามันมีโลกการค้าออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะคะ เรามาดูความหมายของมันนิดนึงเนาะ มันเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะที่มีส่งผลกระทบต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการดำเนินการขององค์กรของเราเนาะโดยเฉพาะด้านของพวกสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีการ ได้เปรียบเสียเปรียบนะคะที่บอกว่า คือแข่งขันกันมันบี้กันด้วยวินาทีบี้กันด้วยอะไรที่มันเล็กน้อยมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องมาศึกษาเนาะสภาพแวดล้อม ในรอบๆธุรกิจของเราหรือรอบองค์การของเราว่าเราจะมีจุดเด่นจุดด้อยเนาะจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสภาวะคุกคามเนี่ย หรืออุปสรรคต่างๆอย่างไรและมีอะไรบ้างที่เราสามารถปรับปรุงได้อะไรที่เราปรับไม่ได้นะเรามาดูกันว่ามันมีบางส่วนที่เราไม่สามารถปรับได้บางส่วนที่เราสามารถปรับได้ตรงนี้เราก็ต้องมาดูเป็นข้อๆไป นะคะ เราเนาะหลักการการแบ่งต้องบอกก่อนว่า ในบางทฤษฎีเนี่ยจะแบ่งองค์ประกอบของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจเนี่ยออกเป็น ปัจจัยที่ควบคุมได้ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็ได้เนาะแต่ของครูเดี๋ยวครูจะแบ่งในเชิงเศรษฐศาสตร์ให้ฟังนิดนึงก็คือ มันสามารถแบ่งเป็นระดับมหาภาคระดับใหญ่แล้วก็ระดับจุลภาคเนาะเดี๋ยวเราจะมาเห็นความชัดเจนว่า ระดับมหาภาคเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราควบคุมได้ควบคุมไม่ได้และระดับจุลภาคอะไรที่เราควบคุมได้ควบคุมไม่ได้และอะไรที่เราสามารถปรับได้นะคะ มาดูอันแรกก่อนเลยระดับมหาภาคเนาะอันแรกเลยคือ สิ่งแวดล้อมทางประชากรศาสตร์เนาะ demographic environment อันนี้มันคืออะไรคะมันคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะโครงสร้างอายุการศึกษานะคะ และปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ ประชากรนะคะซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินการของทางตลาดของบริษัทเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยยกตัวอย่างเช่นคืออะไร การเพิ่มขึ้นของประชากรเนาะควบคุมไม่ได้โครงสร้างอายุประชากรที่กำหนด ความต้องการของผลิตภัณฑ์ยกตัวอย่างเช่นเราผลิตสินค้ามาเพื่อเด็กอายุ16อ่ะแต่ในอนาคตเด็ก16มันเกิดน้อยลงมันมีมาน้อยลงอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ปรับธุรกิจเราเนาะ ตลาดชาติพันธุ์เนาะ ethnic market หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางเชื้อชาติเนาะหรือสีผิวอันนี้มันก็มีความเกี่ยวข้องว่า ใน หมู่บ้านที่เราเคยจะสร้างสิ่งนี้มามันสำหรับคนที่มีปัญหาเพราะว่าผิวขาวเกินไปออกแดดในการไปทำนาไม่ได้อยู่ดีคนผิวขาวย้ายไปจากหมู่บ้านนี้กลายมาเป็นคนที่ผิวสีคล้ำขึ้นเขาไม่ต้องการครีมกันแดดชนิดนี้เราก็ต้องปรับธุรกิจเราเนาะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะปรับรูปแบบ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของครอบครัวก็มีผลเนาะสมัยก่อนอาจจะอยู่ครอบครัวใหญ่ตอนนี้มาอยู่ครอบครัวเล็กๆ2คนอยู่คอนโดไม่ค่อยมีลูกนะคะการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ของประชากรนี่ก็มีผลเนาะกลุ่มที่ได้รับการศึกษาก็มีผลอันนี้ยังอยู่ในข้อแรกทั้งหมดนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงจากตลาดใหญ่ไปเป็นตลาดย่อยเนาะเริ่มมีตลาดเล็กๆมีตลาดออนไลน์มีตลาดกลุ่มแบบ Open Chat ใน LINE มีใน Facebook การซื้อของแบบนี้มันก็เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมทางประชากรศาสตร์ทั้งหมดนะคะ ที่ครูพูดเดี๋ยวครูมันเป็น paper ของครูเดี๋ยวครูอัปโหลดไปให้ใน Google ด้วยนะคะจะได้เผื่อไปอ่านเพิ่มเติมใครที่สนใจเพิ่มเติมเนาะอันที่สองคือสิ่งแวดล้อมทาง เศรษฐกิจเนาะมันคืออะไรมันคือสภาวะเศรษฐกิจที่กำหนดอำนาจการซื้อของบุคคลนะคะปัจจัยสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจเนี่ยที่จะต้องคำนึงถึงมันก็จะมียกตัวอย่างเช่นนะคะการเปลี่ยนแปลงของรายได้ที่แท้จริงนะคะการออมน้อยลงสภาวะหนี้สินอย่างเงี้ยนะคะที่มากขึ้นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบค่าใช้จ่ายของผู้บริโภคเนาะพวกนี้นะคะเราก็ต้องมาดูว่ามันสอดคล้องกับธุรกิจเราไหมมันมีผลกระทบกับธุรกิจเราไหมนะคะอันที่3นะคะสภาวะนะคะ หรือว่าสภาพแวดล้อมนะคะทางกายภาพนะคะมันคืออะไรพวกดินน้ำลมไฟอากาศวัตถุดิบสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างเช่นการเพิ่มขึ้นของสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษนะคะการขาดแคลนวัตถุดิบบางอย่าง การเพิ่มขึ้นของต้นทุนพลังงานนะก็บทบาทของรัฐบาลในการควบคุมนะคะป้องกันสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษทางตลาดนี้มันก็อาจจะมา มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราเลยถ้าเราเป็นธุรกิจที่เราอยากจะมาโปรโมทในเรื่องพวก สิ่งแวดล้อมขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะ สิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยี หรือสภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีนะคะ หรือว่า technology environment เนี่ย มันคืออะไรบ้างเรามาลองดูเนาะเขาบอกว่านักการตลาดเนี่ยหรือว่านักบริหารจัดการเนี่ยต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยีนะคะ ความแตกต่างของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต้องทราบว่า สามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้อย่างไรเนาะยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะต้องมานั่งสังเกตว่าแบบมันมีการเพิ่มขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีการสิ้นสุดเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรในการปรับตัวธุรกิจเราเนาะ มันไม่มีคำว่า iPhone 10 10 17 จะเป็น iPhone สุดท้ายของโลกนี้ มันไม่มีประโยคนั้นนะคะ เราต้องมานั่งดูด้วยว่ามันมีส่วนกระทบกับธุรกิจเราอย่างไรเนาะ โอกาสจากการค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆ มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่หยุดนิ่งนะคะ เขาบอกการเพิ่มขึ้นของงบประมาณที่ใช้เนาะในการวิจัยพัฒนาเนี่ยมันในบางบริษัทที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาไม่มีทางหยุดนิ่งเรื่องพวกนี้มันก็ต้องมาดูว่ามัน มีผลกระทบกับธุรกิจเราไหมเนาะแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันต่อมานะคะในส่วนของระดับมหภาคก็คือสภาพแวดล้อมทางการเมืองและกฎหมายเนาะเราจะสังเกตเนาะลองดูเนาะสหภาคระดับมหภาคมักเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ระดับใหญ่ระดับ macro เนี่ยมักจะเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ทางการเมืองและกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางการเมืองและกฎหมายที่จะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจนะคะของตลาด แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นเนาะการเพิ่มขึ้นของกฎหมายธุรกิจกฎหมายควบคุมผู้บริโภคของรัฐบาลนะคะ การเพิ่มขึ้นของกลุ่มผู้สนใจผู้บริโภคไอ้พวกนี้มันก็จะมี ความเกี่ยวข้องกับธุรกิจโดยตรงนะคะ อันต่อมาเนาะสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมและสังคมเนาะเขาบอกว่าระบบวัฒนธรรมจะกำหนดความเชื่อนะคะ ค่านิยมและบรรทัดฐานบุคคลในสังคมจะได้รับ นะคะ สิ่งต่างๆต่อไปนี้เนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะเขาบอกว่าอย่างค่านิยมอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เรายึดถือกันมานานเนาะบางทีมันก็เปลี่ยนแปลงยากเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราอาจต้องเข้าใจเช่นเรากำลังจะส่งออกสินค้าไปอยู่ในประเทศประเทศหนึ่งเราต้องไปเข้าใจในเรื่อง วัฒนธรรมสังคมของเขาเนาะ ในข้อสุดท้ายนะคะ การเปลี่ยนแปลงค่านิยมในวัฒนธรรมเนาะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงค่านิยมในวัฒนธรรมเนี่ยก็จะส่งผลต่อวิถีชีวิตความเชื่อเนาะและการบริโภคของประชาชนด้วยนะคะ7อันนี้เป็นอะไรที่มันควบคุมลำบากนิดนึงแต่เราก็ต้องเรียนรู้รับรู้เอาไว้เพราะว่าในการที่เราจะวิเคราะห์บริหารจัดการธุรกิจเราเนี่ยเราก็จะต้อง ยึดถือคำนึงถือนะคะระดับทั้งระดับมหภาคด้วยเราจะสนใจแค่โรงงานเราแม้โรงงานเราจะมีขนาด100 ไร่ก็ตามแต่นอก100 ไร่นี้แหละมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเราก็ต้องรู้นะคะก่อนที่จะส่งออกเปิดประตูเอารถ บรรทุกเราไปส่งของเนี่ยต้องรู้ก่อนต้องเข้าใจก่อนนะคะ ต่อมาเนาะระดับ จุลภาคนะคะระดับภูมิภาคนะคะ มันก็คือเป็นอิทธิพลที่มีความใกล้ชิด กับธุรกิจเราขึ้นมาเข้าไปอีกเนาะแบ่งออกมาได้เป็น5ตัวด้วยกันเนาะคืออันแรกเลยคือ suppliers นะคะหรือว่าผู้ขายวัตถุดิบเนี่ย เขาต้องเราเวลาที่เราจะทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาถึงวัตถุดิบและปัจจัยการผลิตเนาะที่เหมาะสมกับเราเนาะเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพจะทำให้เราออกไปแข่งขันในตลาดได้และไม่แพงจนเกินไปเนาะราคาก็เป็นปัจจัยสำคัญอันนี้มันเป็นอะไรที่เราควบคุมได้เราเลือกได้นี่ว่าเราจะเอาเจ้าไหนไม่เอาเจ้าไหนเนาะตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นอะไรที่เราควบคุมได้นะคะอันต่อมาตัวกลางทางการตลาดเนาะอันนี้มันคืออะไรพวกพ่อค้าคนกลางเนาะตัวแทนคนกลางคนกลางต่างๆเราก็ต้องสำคัญบางทีเนี่ย เราต้องมี distributor ในการส่งสินค้าเราไม่มีกำลังเราไม่มีความสามารถในการไปส่งเองหรือบางครั้งการส่งเองมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการที่เราใช้ distributor เนาะ เราก็เป็นอะไรที่เราสามารถเลือกได้เป็นสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องนึกถึงคำนึงถึงเนาะ อันต่อมาคือตัวของลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเนาะ ลูกค้าหรือตลาดเนี่ย ตลาดนี่เราหมายถึงตลาดที่เราจะไปอยู่เนาะธุรกิจเราจะไปอยู่ในตลาดอะไรไปอยู่ในกลุ่มไหนเนาะธุรกิจนี่ไม่ใช่แปลว่าแค่ผลิตสินค้าเป็นชิ้นๆนะธุรกิจบริการก็มีตลาดของมันมี market ของมันเหมือนกันเนาะ เราจะยกตัวอย่างตลาดให้ดูนะคะตัวตลาดยกตัวอย่างก็คือจะมีตลาดผู้บริโภคเนาะตลาดอุตสาหกรรม ตลาดผู้ขายต่อหรือตลาดคนกลางเนาะตลาดรัฐบาลตลาดต่างประเทศเนี่ยเราต้องดูว่า เราจะมีลูกค้ากลุ่มไหนเราต้องวิเคราะห์นะคะสภาพแวดล้อมในระดับจุลภาคเนี่ยวิเคราะห์ลูกค้าเราวิเคราะห์ตลาดที่เราจะไปอยู่เพื่อทำให้เรามากลับมาย้อนนะเป็น backward design ย้อนวางแผนนะคะย้อนวางแผนทรัพยากรย้อนวางแผนการจัดการโรงงานของเราให้ได้เนาะ อันที่4คืออะไรคือคู่แข่งอันนี้โหมีความสำคัญมากๆและเป็นสิ่งที่เราก็ถือว่ามันอยู่ในระดับจุลภาคเหมือนจะควบคุมไม่ได้แต่จริงๆเราก็ควบคุมได้คือเราต้องทำให้มันมีความโดดเด่นขึ้นมาชูขึ้นมาของเรานั่นเองเนาะ เราต้องวิเคราะห์นะคะว่าใครคือคู่แข่งจุดอ่อนจุดแข็งของคู่แข่งเป็นอย่างไรรวมถึงหาวิธีการเอาชนะคู่แข่งให้ได้เนาะอันนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าผู้บริหารไม่เก่งพอเนี่ยเราก็อาจจะแบบอยู่ใต้คู่แข่งหรือว่าอยู่ under ทำให้เราไม่สามารถก้าว ข้ามเส้นบางเส้นไปได้เนาะอันสุดท้ายคือเรื่องของกลุ่มชุมชนเนาะหรือว่าที่เราเรียกว่าภาษาอังกฤษก็คือ public เนาะกลุ่มชุมชนหรือหน่วยงานในท้องที่เนี่ยมีอิทธิพลต่อการทำงานของธุรกิจนะคะตัวอย่างเช่นหน่วยงานรัฐบาลสามารถให้ความสะดวกแก่องค์การเราได้เนาะหน่วยงานที่มีหน้าที่ควบคุมเช่นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงแรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจพวกเขาด้วยต้องเข้าใจเคารพกฎเขาเนาะมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนกลุ่มนี้เนาะ หรือไม่ว่าจะเป็นพวกสื่อต่างๆสื่อวิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยอินเทอร์เน็ตก็เป็นกลุ่มชุมชนหรือ Public Relate ที่มันเกี่ยวข้องกับเราเนาะขอยกตัวอย่างนะคะทั้งหมด6อันด้วยกันที่เป็น เรื่องทางกลุ่มชุมชนที่มีความเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมของธุรกิจเราในระดับจุลภาคนะคะก็คือกลุ่มสถาบันการเงินเนาะที่เราต้องมีความเกี่ยวข้องธนาคารต่างๆการกู้ยืมเงินสื่อมวลชนเนาะหน่วยงานรัฐบาลนะคะแล้วก็ปฏิกิริยาของชุมชนหรือว่าของคนที่อยู่ในรอบๆของธุรกิจของเราเนาะ แล้วก็เรื่องของพวกสาธารณชนทั่วไป general public ด้วยเราก็ต้องเข้าใจหรือเกี่ยวข้องเราต้องมีการทำสัมพันธไมตรีที่ดีเนาะเริ่มมีการทำ CSR ต่างๆอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมแล้วก็ control ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้เนาะ มีเท่านี้เนาะเดี๋ยวครูกลับไปตอบคำถามของ ใครถามครูเนาะ เดี๋ยวครูเปิดหน้านี้แล้วกันนะคะ นี่อึ๊บนะคะ องค์การแบบดั้งเดิมแบบใหม่เนาะ โอเคเมื่อกี้คำถามเนาะ โอเคของเจริญลาภนะคะเลขที่3เนาะเขาบอกว่ามีองค์การผสมไหมครับถ้าอย่างกองทัพเรือในปัจจุบันถือเป็นแบบผสมไหมเนาะอันนี้ครูบอกได้เลยว่าครูตอบให้ไม่ได้ 100% หรอกว่ากองทัพเรือผสมไหมแต่ถ้าให้ครูวิเคราะห์จากสิ่งที่รู้จักกองทัพเรือครูต้องตอบว่ากองทัพเรือผสม นะคะ เพราะว่าแม้ว่าจะมีกฎระเบียบที่ fix เนาะมีการสั่งงานที่ fix แต่มันก็มีบางอย่างเนาะที่มันมีการมีส่วนร่วมนะคะ มีบางอย่างเนาะที่มีการยืดหยุ่นได้นะคะแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าระบบราชการบางครั้งมันยืดหยุ่นไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับกฎหมายและความเป็นความตายแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่า อย่าลืมนะแดงกับฟ้าไม่ได้แปลว่าแดงไม่ดีฟ้าดีนะคะทั้งสองอย่างมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเนาะ ครูเลยมองว่า มันเป็น ไปตามปกติแหละที่ เราอาจจะมองว่าหน่วยงานราชการเป็นความดั้งเดิมมากกว่าแบบใหม่ซึ่งมันจริงไหมมันก็จริงอันนี้ครูก็ยอมรับนะคะว่าหน่วยงานราชการเนี่ยมักจะมีความเป็นองค์กรดั้งเดิมมากกว่าแบบใหม่อย่างรัฐวิสาหกิจส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ปรับเป็นแบบใหม่กันหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นปตท.เอยเนาะการไฟฟ้านะคะ SCG เนาะปูนอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเริ่มมีการปรับให้เป็นแบบใหม่แต่ถ้าเป็นหน่วยงานราชการจ๋าที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจอ่ะ ก็มักจะยังอยู่ในโซนสีส้มอ่อนมากกว่านะคะ เนาะตรงนี้ก็เป็นครูว่ามันมีความผสมอยู่แล้วเนาะแต่มันไม่ได้ผสมทุกข้อ อย่าลืมนะว่ากำลังพลน่ะมันเป็นการทำงานที่ ดูคนเป็นหมื่นเป็นแสนนะมันยากที่เราจะบอกว่าอ๋อทุกคนทำงานที่บ้านได้มัน control ไม่ได้มันวัดไม่ได้หรอก เนาะ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็อย่างเห็นอันเนี้ย คนในกองทัพไทยก็ยังเป็นคนไทยล้วนเนาะมันก็ต้องเป็นการที่เป็นแรงงานที่มาจากแบบคนแบบเดียวกันแต่อาจจะมาจาก ทุกแหล่งก็คือมาจากคนในประเทศไทยทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะเนาะ โอเคค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมีไหมลูก โอเคถ้างั้นเดี๋ยวครูให้ดู งานเนาะเดี๋ยวให้พัก3นาทีเนาะเดี๋ยว 9:40 เดี๋ยวครูมาเปิดงานให้ดูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ